สวัสดีครับ ผมตีครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ Regular Expression นะครับ หรือที่หลาย ๆ คนเรียกกันว่า RegEx หรือว่า RegEx นะครับ Regular Expression ก็คือรูปแบบหรือว่า pattern ของข้อความนะครับ ส่วนมากเราใช้ในการค้นหาหรือว่าการตรวจสอบความถูกต้องของ Input นะครับ อย่างเช่นการตรวจสอบว่า user ป้อนอีเมลเข้ามาถูกถูกกับ format ไหมนะครับ Regular Expression ก็รองรับในหลายแอปพลิเคชัน แล้วก็ในหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Docs Google Form นะครับ หรือ Programming Language ต่างๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Python หรือว่า JavaScript นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ หัวข้อแรกก็คือ begin กับ end of line นะครับ begin of line ก็คือเริ่มต้นแถวนะครับ อย่างเช่น เราจะตรวจสอบอย่างแถววันนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยคำว่า the นะครับ เราก็ใส่ตัวอันนี้นะครับ เราเรียกว่า caret นะครับ caret sign นะครับ ก็เราจะใส่ไปนะครับ caret ตามด้วย the นะครับแปลว่าเริ่มต้นของแถวด้วยคำว่า the นะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราลองอีกแถวหนึ่งนะครับ it it นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันไม่ขึ้นมาเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิด multi line ถ้าเราไม่เปิด multi line ในภาษา JavaScript มันจะมองเป็นเหมือนแบบอยู่ในแถวเดียวกันนะครับ เราก็ต้อง gm นะครับ เปิด multi line G คือ global นะครับ M คือ multi line อ่า มันก็จะ detect match ขึ้นมาได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็น end of line ก็คือสิ้นสุดแถวนะครับ อย่างเช่น sh จุดนะครับ เราจะ detect sh จุดนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย sh นะครับ ตามด้วย escape จุดนะครับ ถ้าเป็นตัวจุดเนี่ย เราต้องมีตัว backslash อยู่ข้างหน้านะครับ เป็น escape string นะครับ ไม่ว่าไม่งั้นมันจะไม่ได้ เพราะว่าจุดในภาษานี้ จุดใน regex regular expression เนี่ย มันมีความหมายอื่นอยู่นะครับ โอเค ตามด้วยเครื่องหมาย dollar sign นะครับ แปลว่าจบด้วยตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติตรงนี้เป็น sh เนี่ย มันก็จะ detect เจอ แต่ถ้าถ้าเราไม่เปิด multi line มันก็ มันก็จะไม่เจอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมปิด multi line ให้ดู อ่ะ มัน มันจะมองอันนี้เป็นแถวเดียวนะครับ มันจะจบด้วยตัว หกเจ็ด ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ match นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็น ผมขอปิดไว้นะครับ ต่อไปเป็น character class นะครับ ก็คือ ตัวอักษรนะครับ ไอ้พวก symbol พวกนี้จะแทนตัวอักษรหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกนะครับ เป็นวงเล็บใหญ่สองอันนะครับ วงเล็บใหญ่สองอัน อันนี้นะครับ เราเราจะใส่เงื่อนไขไว้ด้านในนะครับ แทนตัวอักษรหนึ่งตัวนะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ a e i o u นะครับ เป็น แทนด้วยข้อความที่ประกอบเป็นแทนด้วยตัวอักษรที่ประกอบไปด้วยตัว a e i o u นะครับ อย่างเช่น ผมจะมีคำว่า fish เอ้ย ดูคำว่า fat กับ cat ดีกว่า โอเค เป็นตัว f กับตัว c นะครับ ลงท้ายด้วย at แล้วก็จะใส่เครื่องหมายวงเล็บใหญ่สองตัวนะครับ ตามด้วย f กับ c นะครับ เพราะว่าเป็นมันจะสแกนตัวอักษรที่เป็นตัว f กับตัว c นะครับ แล้วก็ลงท้าย at ก็จะสแกน match กับคำว่า fat กับคำว่า cat นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเครื่องหมาย negative นะครับ หรือที่เมื่อกี้เราเรียก caret นะครับ negative caret นะครับ อยู่ในเครื่องหมายวงเล็บใหญ่ มันไม่ได้แปลว่าเริ่มต้นของแถวแล้วนะครับ ไอตัวนี้มันจะแปลว่าตัวอักษรอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ตัว A นะครับ สมมติผมเอาเป็นสมมติมีคำว่า rat อยู่ด้วยแล้วกัน ตรงนี้นะครับ เราจะไม่เอาตัว C นะครับ ลงท้ายด้วย at นะครับ ไม่เอาตัว C ก็ใส่ negative หรือ caret เมื่อกี้นะครับ ตัว C นะครับ มันก็จะสแกนทุกคำนะครับ ที่ลงท้ายด้วย at แต่ไม่ได้ไม่ได้มีตัว c อยู่ก่อนหน้านะครับ ก็ในนี้ก็จะเป็นคำว่า fat คำว่า rat คำว่า eat นะครับ โอเค ต่อไปนะครับจะเป็นช่วงนะครับ a ถึง z ก็ตรงตัวเลยครับ a เล็กถึง z เล็กก็คือ a b c จนถึง z เล็กนะครับ a ใหญ่ถึง z ใหญ่ก็จะเป็นตั้งแต่ a ตัวใหญ่ถึง z ตัวใหญ่นะครับ อันนี้นั่นจะเป็น case sensitive นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับตัวใหญ่กับตัวเล็กมันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์ลงท้ายด้วย he นะครับ เป็นตัว a เล็กถึง z เล็กเลย มันก็จะเป็นฟิลเตอร์คำว่า the นะครับ the ลงท้ายด้วย he นะครับ แต่ตัว t เป็นตัวเล็กนะครับ ถ้าเราใส่ a ใหญ่ถึง z ใหญ่ไปด้วยเนี่ยนะครับ มันก็จะฟิลเตอร์ตัวอักษรตัวใหญ่ออกมานะครับ ก็คือ t ใหญ่ตามด้วย he นะครับ โอเค ต่อมาเนี่ย ในภาษา JavaScript เราสามารถปิดตัว case sensitive นี้ได้นะครับ โดยการเป็นตรงตรงข้างหลังจะเป็นตัว gi นะครับ i ก็คือ case insensitive ก็เราไม่ต้องระบุตัวใหญ่แล้ว มันตัวเล็กตัวใหญ่มันก็เหมือนกันนะครับ อันนี้มันก็จะฟิลเตอร์ออกมาได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเป็นเครื่องหมาย backslash d นะครับ ก็เป็นตัวเลขนะครับ d ก็มาจาก digit นะครับ d เล็กนะครับ backslash d เล็กเป็นตัวเลข อ่า สมมติผมใส่ backslash d เล็ก มันก็จะ detect ทุกตัวที่เป็นตัวเลขออกมานะครับ ถ้าเป็น backslash d ใหญ่นะครับ ก็เป็นทุกตัวนะครับที่ไม่ได้เป็นตัวเลขนะครับ โอเค ถ้าเป็น backslash d เล็กสองตัวก็คือตัวเลขสองตัวนะครับ มันจะจับเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะครับเอ่อ regular expression นะครับ มันจะไม่กลับมาเช็คตัวเดิมนะครับ เป็น ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า อะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับ คือมันจะวนไปเรื่อยๆเลยครับ ก็คือตัวที่เช็คแล้วก็จะไม่กลับมาเช็คอีกนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นเครื่องหมายจุด จุดก็คือทุกตัวยกเว้นขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ สมมติผมใส่จุดไปปุ๊บ ก็คือทุกตัวเลยครับ ยกเว้นไอตัวเนี้ยที่มันขึ้นบรรทัดใหม่ครับ ต่อไป backslash w นะครับ backslash w ก็คือตัว alpha numeric นะครับ ถ้าเป็นใน Python เนี่ย backslash w เนี่ยมันจะเป็นตัว A A ถึง Z เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่หรือตัวเล็ก แล้วก็ศูนย์ถึงเก้าแล้วก็ underscore นะครับ แต่ถ้าเป็นใน Python เนี่ยมันจะเป็นเท่าที่ผมลองนะ ภาษาไทยมันก็ได้นะครับ พวกภาษาต่างๆ ตัวจีน ตัวเกาหลี ตัวญี่ปุ่นอะไรได้หมดเลย แต่ใน JavaScript เหมือนมันเป็น มันได้เฉพาะตัวภาษาอังกฤษอะเท่าที่ผมลองนะครับ ก็คือมีตัวใน JavaScript จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ alphabet นะครับ แล้วก็ศูนย์ถึงเก้านะครับ แล้วก็ตัว underscore นะครับ underscore ก็นับนะครับ นี่ เห็นไหม ต่อไป backslash w ใหญ่นะครับ ก็คือทุกตัวที่ไม่ใช่ alpha numeric นะครับ ก็พวกบวกลบคูณหารนะครับ อ่า นี่ครับ ก็ใช่หมดนะครับ ถ้าเป็น backslash w ใหญ่ สอง ตัวก็คือทุกตัวที่ไม่ใช่ alpha numeric สอง ตัวนะครับ แบบนี้ครับ ก็คือไอ้พวกนี้แทน หนึ่ง ตัว ถ้าเราใส่หลาย ๆ อันมันก็แทนหลาย ๆ ตัวครับ ต่อไป backslash s เล็กครับ ก็จะเป็น space bar นะครับ พวก space ช่องว่างต่างๆ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ต่อไป backslash s ใหญ่ก็คือทุกตัวที่ไม่ใช่ช่องว่างนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่อง Quantifier นะครับ ก็คือเป็นตัวบอกปริมาณนะครับ เมื่อกี้นะครับที่เราใช้เช็คเลขเราใส่ backslash d เล็กสามตัวก็แทนสามเลขสามตัวใช่ไหมอ่ะ อันนี้เราไม่ต้องเราใส่ backslash d ตัวเดียวแล้วก็เครื่องหมายปีกกาเปิดสามปิดเลย ก็แทน backslash d สามตัวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้ามันจะมีการกำหนดเป็นช่วงๆนะครับ แบบนี้ครับ ถ้าเราใส่ backslash d แล้วก็ตั้งแต่สาม สี่นะครับ ก็คือเอาสามถึงสี่ตัวนะครับ แบบนี้ครับ โดยโดยมันจะเอาตัวมากก่อนนะครับ เช็คตัวมากถ้าไม่ได้ค่อยไปตัวน้อยนะครับ แบบนี้ อันนี้มันก็จะเป็นสี่ตัวสี่ตัวอ่ะเห็นไหมสามตัวก็นับสี่ตัวก็นับนะครับ แบบนี้ครับ ต่อไปนะครับก็คือเป็นตัวเลขแล้วก็คอมมาด้วยไม่มีอะไรสักอย่างนะครับ ก็คือตั้งแต่ สอง จนถึง infinity นะครับ ก็คือมากกว่า สอง มากกว่าเท่ากับ สอง ตัวขึ้นไปนะครับ ก็คืออ่าสมมุติผมใส่สองคอมมาปุ๊บ เห็นปะหนึ่งตัวไม่นับ สมมติผมมี หนึ่ง ตัว หนึ่ง ตัวไม่นับ สอง ตัวขึ้นไปนับนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็จะมี symbol ที่ใช้แทนช่วงนะครับ คือดอกจันก็คือ ศูนย์ ตัวขึ้นไปนะครับ สมมุติผม slash d ตามด้วยดอกจันก็คือตั้งแต่ ศูนย์ ตัวขึ้นไปนะครับ ก็คือเอ่อไม่มีก็ได้นะครับ มีก็คือเอาหมดนะครับ อย่างนี้ครับ เป็นตัวเลขอะไรก็เอาหมดนะฮะต่อไปเครื่องหมายบวกก็คือตั้งแต่ หนึ่ง ตัวขึ้นไปนะครับ แบบนี้ครับ คือ ไม่มีไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้ามีก็คือ หนึ่ง ตัวขึ้นไป ต่อไปเครื่องหมาย question mark ก็คือ optional นะครับ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีก็คือมีแค่ตัวเดียวอ่ะ มีมากกว่า หนึ่ง ไม่ได้นะครับ สมมุติผม a question mark ก็คือ นี่ครับ ต้องมีตัว a นะครับ ไม่มีตัว a ไม่นับนะครับ แต่ a สองตัวนะครับ สมมติ a สองตัวมันจะแบ่งเป็น หนึ่ง หนึ่ง ก็คือ a มันก็มีได้แค่ ศูนย์ถึงหนึ่ง ตัวนะครับ มันมีมากกว่านี้ไม่ได้ ถ้ามีมากกว่านี้ก็ไม่ match นะครับ โอเค ต่อไปเป็นการ grouping นะครับ grouping ก็คือตามชื่อก็คือการจัดกลุ่ม สมมุติผมมี the fish แล้วก็ my fish นะครับ ผมอยากให้มัน detect ทั้งสองตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บเปิดนะครับ ตามด้วย the นะครับ แล้วก็สมมุติ the fish อ่ะ มันก็ match คำว่า the fish นะครับ อันนี้ผมเปิด insensitive ปิดไป ก็จะ match คำว่า the fish ถ้าจะเอาคำว่า my fish ด้วยเราใส่เครื่องหมาย pipe ไปครับ เครื่องหมาย pipe แปลว่าหรือนะครับ หรือ my the fish หรือ my fish ก็จะเขียนแบบนี้นะครับ โอเค นี้หมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูการหาข้อความนะครับที่อยู่ถัดจากข้อการหาพวกข้อความหรือตัวอักษรที่อยู่ถัดจากตัวนี้นะครับ ถัดจากข้อความหนึ่งนะครับ สมมุติผมต้องการหาข้อความหรือตัวอักษรที่อยู่หลังคำว่า the นะครับ ผมก็จะใช้ expression ที่เราเรียกกันว่า look behind นะครับ ก็คือมองตัวข้างหลังนะครับ วิธีการเขียนเราจะเขียนแบบนี้ครับ วงเล็บ สอง อัน แล้วก็จะมีเครื่องหมาย question mark น้อยกว่าเท่ากับครับ แล้วก็ regular expression นะครับ ก็คือในที่นี้คือ the หรืออาจจะใส่เป็น t ตัวใหญ่ก็ได้อะผมใส่เป็น t ตัวใหญ่นะ t ตัวเล็กกับตัวใหญ่อะแบบนี้ครับ แบบนี้ แล้วเราเราจะเอาข้อความที่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ใส่จุดไปปุ๊บ เห็นปะมันจะฟิลเตอร์สิ่งที่อยู่หลัง the อ่ะแบบนี้ อะไรพวกนี้นะครับ จุดก็คือ ข้อความทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอักขระพิเศษ ยกเว้นการเว้นบรรทัดนะครับ การเว้นบรรทัดจะไม่นับนะครับโอเคแล้วก็จะมี negative นะครับ negative look behind เนาะ ก็คือตรงข้ามแบบนี้เลย ไม่เอาข้อความที่อยู่หลัง the นะครับ แบบนี้ ไม่เอาตัวอักษรที่อยู่หลัง the นะครับหนึ่งตัว อันนี้นะครับ มันก็จะเอาหมดเลยยกเว้นตัวอักษรที่อยู่หลัง the นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะเอาข้อความที่อยู่ด้านหน้าบ้างนะครับ สมมุติมีคำว่า fish นะครับ เราจะเอาตัวพวกนี้นะครับ เราก็จะใส่ Expression ที่เราเรียกกันว่า look ahead นะครับ ก็คือมองข้อความก่อนหน้า วิธีการใส่ก็ใส่วงเล็บ สอง อันนะครับ ตามด้วยเครื่องหมาย question mark เท่ากับนะครับ คล้ายๆกับอันเมื่อกี้เนาะ แต่ว่ามันไม่มีเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ fish นะครับ จริง F ตัวใหญ่ก็ได้อะเดี๋ยวผมเพิ่ม F ตัวใหญ่ให้ดู ตรงนี้มันจะเป็น regular expression นะครับ ก็คือใส่ที่เราทำไปเมื่อกี้ครับ แบบนี้ แล้วก็ใส่จุดข้างหน้าปุ๊บ อ่ะ แล้วก็สิ่งที่อยู่คำว่าสิ่งที่อยู่หน้า fish นะครับ อ่ะ ถ้าเราจะเป็น negative look ahead แล้วก็เปลี่ยนเท่ากับเป็นเครื่องหมายตกใจอ่ะ มันก็จะทำตรงข้ามก็คือไม่เอาสิ่งที่อยู่ด้านหน้าคำว่า fish นะครับ เป็นต้นครับ อันนี้ก็เป็น basic regular expression นะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาสอนการอ่านเบอร์โทรพวกนี้นะครับ พวกเบอร์โทรต่างๆนะครับ ว่าเรามีวิธีการเขียน regular expression ยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้ดูอันแรกก่อนนะครับ ก็คือ สาม ตัวขีด สาม ตัวขีด แล้วก็ สี่ ตัวขีดเป็นตัวเลขนะครับ เขียนง่ายมากเลยครับ ก็เราจะใส่แบบนี้ครับ เป็นตัวเลข d นะครับ แล้วก็ตามด้วย quantifier นะครับ ที่เราใส่ไปเมื่อกี้ก็คือตัวบอกปริมาณนะครับ d ก็คือ digit เป็นตัวเลขนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มด้วยศูนย์ละกันครับศูนย์ก็คือเป็นข้อบังคับนะครับ ถ้ามันไม่ได้เริ่มด้วยศูนย์เราก็ไม่นับเลยนะครับ โอเคศูนย์ตามด้วยตัวเลข สอง ตัวนะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นมา แล้วก็ตามด้วยขีดนะครับ ขีดแล้วก็ตัวเลขอีก สาม ตัวเนาะ ก็ slash d ก็ใส่ปีกาเป็น สาม นะครับ แล้วก็ขีดตัวเลข สี่ ตัวนะครับ backslash d แล้วก็ สี่ อันนี้ครับ มันก็จะ match กับแบบแรกนะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนแบบแบบแรกเป็นแบบที่ สอง มันแค่แบบที่ สอง มันแค่เหมือนแบบแรก แต่ว่ามันไม่มีเครื่องหมายขีดตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับขีดตัวนี้เป็น optional นะครับ ก็คือมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีต้องเป็น หนึ่ง ตัวนะครับ ก็คือ หนึ่ง กับ ศูนย์ นะครับ โอเค ปรับเป็น optional เราก็ใส่เครื่องหมาย question mark ไว้นะครับ มันก็จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนมันจะมีวิธีการถ้าสมมุติเราอยากเรียกข้อมูลมาดูแล้วเนี่ย เราไม่อยากได้ตัวขีดตัวนี้นะครับ ก็คือข้อมูลที่เราเรียกนะครับ ตรงนี้ไม่มีขีดใช่ไหมอ่ะ เราก็ต้องทำการ grouping มันก่อนนะครับ grouping พวกตัวเลขนะครับ ให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน โดยการใส่ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือเครื่องหมายวงเล็บนะครับ ใส่ลงไป แบบนี้ครับ ใส่วงเล็บที่ตัวเลขนะครับ ถ้าเราเอาแต่ตัวเลข นี่ครับ เรามาดูตรง detail อ่ะ มันก็จะกรุ๊ปออกมาเป็นแบบนี้ครับ กรุ๊ปหนึ่งก็คือ สอง ตัวแรก กรุ๊ปที่ สอง ก็คือ สาม ตัวต่อมานะครับ ที่เป็นตัวเลข กรุ๊ปที่ สาม ก็คืออีก สี่ ตัวต่อมานะครับ แบบนี้ครับ แล้ววิธีการแสดงข้อมูลเนี่ย เราก็จะใช้ตัว dollar sign นะครับ สมมุติผมเริ่มต้นด้วยศูนย์ตัวนี้ใช่ไหมเราไม่ได้เอามาใส่ในกลุ่มนะครับ แล้วก็ดอลลาร์หนึ่งดอลลาร์สองดอลลาร์สามแบบนี้ครับ มันก็จะแสดงตัวเลขออกมานะครับ ที่ไม่รวมขีด เพราะว่าขีดไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะครับ แบบนี้ ต่อมาเราจะมาดูวิธีการ ดูตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นต้นด้วยบวกหกหกนะครับ ผมก็ตัวนี้มันจะเป็นศูนย์หรือว่าบวกหกหกก็ได้เนาะ แล้วก็จะใส่จัดมันเป็น grouping นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็ใส่เครื่องหมาย pipe นะครับ ที่แปลว่าหรือนะครับ ตามด้วยบวกหกหกแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้ครับ แต่ว่าตัวบวกเนี่ย ตัวบวกในภาษา JavaScript มันจะแปลว่าการรวมกันนะครับ ดังนั้นเราต้องใส่ escape string นะครับ เหมือนกับตัวจุดนะครับ ที่เราต้องใส่ backslash นะครับ ก็แปลว่าตัวนี้จะเอาเป็นตัวอักษรบวกนะ ไม่ใช่การรวมกันนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะฟิลเตอร์ออกมา แต่ว่าตัวกรุ๊ปมันจะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าเรามีการเพิ่มกรุ๊ปตัวนี้มานะครับ ถ้าเราไม่อยากให้ตัวนี้มาอยู่ในกรุ๊ปที่เราจัดตั้งตรงนี้แล้วนะครับ เราจะใส่เครื่องหมาย ignore group นะครับ ก็คือเครื่องหมาย question mark ตามด้วยเครื่องหมาย colon นะครับ แบบนี้ครับ มันก็จะเอากรุ๊ปนี้ออกไปนะครับ ให้เหลือแต่สามกรุ๊ปที่เราตั้งไว้นะครับ แบบนี้ เรามาดูตรงนี้นะครับ มันก็จะตรงแล้วนะครับ ตรงนี้มาไงนี่ นี่ครับ มัน match กับพวกนี้แล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับผมจะสอนวิธีการตั้งชื่อกลุ่มนะครับ กลุ่มไอ้พวกนี้เราตั้งได้นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งมันจะเป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็คือที่เราเขียนตัวนี้นะครับ แต่เราสามารถตั้งชื่อมันได้นะครับ โดยการใส่เครื่องหมาย question mark นะครับ ตามด้วยเครื่องหมายไอ้ปากจระเข้สองอันนะครับ เราก็ตามด้วยชื่อนะครับ middle digit อะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับ ดูครับ ตรงนี้จากกลุ่มสองมันก็จะเปลี่ยนเป็น middle digit แล้วนะครับ นี่ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐาน โอเค ต่อมานะครับ ผมจะสอนวิธีการเขียน regular expression นะครับ ในภาษา JavaScript แล้วก็ภาษา Python นะครับ เดี๋ยวจะทำในภาษา JavaScript ให้ดูก่อนนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องกำหนด variable string นะครับ เป็น string ที่เราต้องการค้นหานะครับ อีเมลก็ได้อะตีคุง at gmail dot com ก็ได้อะง่ายๆนะครับ อ่า หรือมีตัวเลข ถ้ามีตัวเลขนะครับแบบนี้ ตี k หนึ่งสองสาม ung at gmail dot com ต่อมานะครับ เราจะเขียน pattern นะครับ วิธีการเขียน pattern ในภาษา JavaScript นะครับ เราจะว่า pattern นะครับ เท่ากับตามด้วยอ่า slash สองตัวนะครับ แล้วก็ตัวจี้นะครับ เหมือนที่เราเขียนไปตรงนี้เลยนะครับนะแล้วก็อันนี้ครับ ต้องมี semicolon ด้วยเนาะ แล้วเราก็ใส่ pattern นะครับ pattern ที่เราจะ detect เนาะ จะจะอยู่หลังเครื่องหมายไอตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเว้นวรรค เราไม่เอาเว้นวรรคนะครับ ก็คือในนี้ไม่มีเว้นวรรคนะครับ เราก็ใส่ slash s ใหญ่ก็คือตัวอักษรที่ไม่ใช่เว้นวรรคเนาะทุกตัวนะครับ อ่า เราจัดเป็น grouping แล้วกัน แล้วก็บวก บวกใส่ข้างในก็ได้อ่ะ จากนั้นก็ตามด้วย at นะครับ at แล้วก็ตามด้วย อักษรภาษาอังกฤษหรือตัวเลขนะครับ ก็ เราใช้เป็น W ก็ได้เนาะหรือใครจะใช้ อะไรก็แล้วแต่ งั้น ตรงนี้ผมเอาเป็น W ดีกว่า ไม่เอา S แล้วเพราะ S มันรวม space เนาะมันมันรวมไอ้พวกอักขระพิเศษ มันดูไม่ค่อยดี เพราะปกติอีเมลมันก็มีแค่ underscore alpha numeric อยู่แล้ว อ่ะ เราเป็น W ดีกว่า <laughs> at แล้วก็ตามด้วย ตัวนี้นะครับ ตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปเนาะเหมือนเดิมเลย อ่ะ แล้วก็เครื่องหมายจุดก็คือ backslash จุดเป็น escape string นะครับ จุด com เนาะก็ com หรือจุด เอาเป็น .com ไปแหละ เราไม่อะไรมากนะครับ แล้วก็เราจะมา test pattern กันนะครับ ว่าที่เราเขียนเนี่ยถูกไหมนะครับ ก็ var result เท่ากับ pattern test test ในไหนก็ test ใน string นะครับปึ๊บแล้วเราลอง console log ดูนะครับ console log res นะครับ แบบนี้ที่ท่านเปิดแล้วก็เปิดด้วย Google Chrome แล้วกัน Open with Google Chrome อ่ะแล้วเราก็ไป inspect ไปที่ console log นะครับ จะเห็นว่ามันขึ้นคำว่า true นะครับ แปลว่า เงื่อนไข pattern ของเรามีอยู่ใน string ของเรานะครับ เราก็จะมีวิธีการ print ตัว pattern ออกมานะครับ ก็เราเป็นว่าเป็น response สองแล้วกัน ก็คือ result แหละ โอเค string match นะครับ ตามด้วยในวงเล็บเป็น pattern ของเรา เมื่อกี้ pattern ไป test ใน string อันนี้เป็น string match กับ pattern นะครับ วิธีจำก็ง่ายๆเลย อ่ะ ก็ result สอง print ออกมาปึ๊บ อ๋อ ผมลืมตัว G นะครับ ตัว G เป็น global นะครับ อ่ะ ถ้าไม่ใส่ตัว G มันจะตรวจสอบแค่ครั้งเดียวนะครับ อ่ะ ก็คือไม่ได้ตรวจสอบทั้งหมด ตรวจสอบแค่ครั้งเดียวก็จะขึ้นมาแบบนี้ จริงๆก็ได้แหละ ถ้าเราไม่มีข้อความหลายอัน อ่าอันนี้เราเป็นตัว G นะครับ ก็คือตรวจสอบทั้ง string แบบนี้ครับ ก็จะเจอแค่ตัวเดียว ถ้าสมมุติเรามีอีกอีเมลหนึ่งอะ ฟึบ id อ่า หลอดตีแล้วกัน อ่า เห็นไหม สมมุติมีอีกเมลหนึ่งเห็นปะมันก็จะ detect เจอสองอีเมลเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นวิธีการ เขียนใน JavaScript นะครับ ต่อมาผมจะเขียนใน Python ให้ดูเนาะ เดี๋ยว copy pattern มาเลยจะได้ไม่เสียเวลา วิธีการเขียนในภาษา Python นะครับ เราจะ import ตัว Regular Expression เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมขอใช้ pattern เดียวกับอันนี้เลยนะครับ ก็ เราจะกำหนด string นะครับ ก็เป็นตามนี้เลย เป็นเอาเป็น single quote แล้วกันครับ แล้วเราก็ กำหนด pattern นะครับ pattern ก็ตามนี้เลยนะครับ ผมขอเพิ่มกำหนดเป็นกรุ๊ปเดียวกันนะครับ ก็คือใส่วงเล็บปึ๊บ เพราะว่า Python เนี่ยมันจะสนสนใจเรื่องกรุ๊ปค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปหนึ่งใหญ่ๆ แล้วนี้จะเป็นกรุ๊ปย่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมขอปริ้นให้ดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอไม่ใส่วงเล็บละกันให้มันเหมือนอันนี้นะครับ แล้วก็วิธีการใช้เราจะ res เท่ากับ re find all นะครับ find all regular expression นะครับ ก็ใส่ regular expression ไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ครับคอมมาตามด้วย string ของเราที่เราต้องการหา แล้วเราก็ปริ้นออกมาดู อ่า เห็นไหม ตรงนี้นะครับ เรามีสองกลุ่มตัวนี้สองกลุ่มตรงนี้นะครับ เราก็จะได้สองกลุ่มที่มัน match กันตัวนี้นะครับ ได้เป็น tuple นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราอยากให้มันปริ้นแบบนี้ออกมาเลยนะครับ วิธีการคือให้เรากรุ๊ปใหญ่ๆหนึ่งกรุ๊ปนะครับ ให้มันเป็นกรุ๊ปใหญ่นะครับ เราลองดู เห็นไหม มันจะได้กรุ๊ปใหญ่ออกมาตรงนี้นะครับ ก็คือกรุ๊ปแรก ส่วนกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามเราจะ ignore นะครับ เราใช้ ignore symbol เหมือนที่ผมพูดไปนะครับ ก็คือ question mark กับ colon นะครับ ทั้งสองอันเลย ก็รัน แล้วก็จะได้ result เหมือนที่เราทำใน JavaScript นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ